สวัสดีค่ะพิกุล Channel นะคะ EP นี้เป็นสรุปแล้วนะคะเพื่อนๆเป็นสรุปล่างแล้วก็บนนะคะ พิกุลสรุปให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ส่วนจะมาไม่มาก็ต้องรอลุ้นกันเองนะคะเพราะว่าพิกุลก็ไม่รู้ว่ามันจะออกอะไรพิกุลก็ว่าไปตามสูตรนะคะเพื่อนๆมีเข้ามีหลุดก็อย่าว่าพิกุลนะคะเอาละทีนี้เรามาดูกันนะคะเพื่อนๆ หน่วยล่างนะคะเพื่อนๆมาดูหน่วยล่างกันก่อน หน่วยล่างพี่กุลลงไป3สูตรนะคะแต่ว่าพี่กุลจะเลือกสูตรที่เข้ามายาวที่สุดคือสูตรที่3นะคะ89012นะคะเป็น10เป็นหน่วยล่างนะคะ89012อันนี้เป็นสูตรที่เข้ามานานที่สุดนะคะ ทีนี้ EP ที่2นะคะเป็นเด่นล่างนะคะเพื่อนๆเด่นล่าง เด่นล่างนะคะ เด่นล่างเราได้5193นะคะเด่นล่างเด่น5193ทีนี้10ล่างนะคะ10ล่าง10ล่างพี่กุลก็จะเลือกสูตรที่ เลือกสูตรมาสูตรหนึ่งนะคะพี่กุลจะเลือกสูตรที่1มานะคะ5 6 7เอาล่ะทีนี้เรามาดูแต้มกันนะคะ ใน EP ที่4แต้มของเราได้49นะคะแต้ม49กับ156นะคะอันนี้เป็นแต้มนะคะเพื่อนๆ แล้วทีนี้เรามาดูครบล่างกันนะคะครบล่างเนี่ย มันก็จะชนกันที่71นะคะเพื่อนๆครบนะคะ ชนกันที่1กับ7นะคะส่วน2สูตรนะคะก็คือ5 6 9 0เอาล่ะทีนี้ เรามาวิเคราะห์กันนะคะเพื่อนๆมีความเป็นไปได้กันนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของเด่นกันก่อน เด่นล่างมี5 1 9 3ก็จะมี5นะคะ1 9 3ไม่มีนะคะไม่5 1 9ส่วน ครบล่างนะคะครบล่างก็จะมี1 7 5 6 9 0 7 1 6 9แล้วก็0นะคะ เอาละทีนี้ เรามาได้ตรงนี้แล้ว เรามาดู ที่ชนนะคะ10ที่ชนนะคะ10ที่ชน3สูตรนะคะ10ที่ชน2สูตรนะคะเพื่อนๆมันชนแค่2สูตรนะคะ5 6 9 0 7ส่วนหน่วยที่ชนทั้ง3สูตรนะคะก็จะได้ หน่วยที่ชน3สูตรนะคะ2 8 0 4นะคะ เอาล่ะทีนี้ ใน หลัก10นะคะ มีตัวเด่นอยู่ที่5กับ9นะคะ ครบล่างมีที่7นะคะ มี5มี6มี0ส่วน หน่วยล่าง2สูตรนะคะ ที่เป็นตัวเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือ8นะคะเพื่อนๆ เอาละทีนี้เรามาดูจับคู่กันนะคะเพื่อนๆเรามาจับคู่กัน จับคู่นะคะ เราก็จะได้ พิกุลก็จะได้สรุป10นะคะพิกุลก็จะได้5 6แล้วก็7นะคะเพื่อนๆ ส่วนหน่วยนะคะก็จะได้8 9 0 1เอาละทีนี้เรามาจับคู่กันนะคะเพื่อนๆอันนี้พิกุล ดูจากตัวเด่นนะคะครบล่างนะคะแล้วก็ ตัวดับด้วยนะคะเพื่อนๆเอาละทีนี้เรามาจับคู่กันนะคะ ก็จะได้5 8 5 9 5 0 5 1 6 8 6 9 6 0 6 1 7 8 7 9 7 0แล้วก็71นะคะเพื่อนๆเราจะได้ทั้งหมด12ชุดนะคะทีนี้เราจะมาตัดแต้มกัน แต้มของเรามี4 4ก็มี6 8นะคะเพื่อนๆแต้ม4นะคะก็จะมี59นะคะแต้ม4แต้ม9ไม่มีนะคะมีแต้ม1แต้ม1ก็ไม่มีนะคะ มีแต้ม5แต้ม5ก็จะมี5 5 0นะคะ7 8นี่แต้ม5แต้ม6นะคะก็จะมี5 1 79 นะคะ 6 พอตัดแต้มแล้วนะคะมันจะเหลือแค่6ชุดนะคะแต่ทีนี้ครบบนของเรานะคะมันครบที่1กับ7นะคะเพื่อนๆฉะนั้นเราจะกันเหนียวที่1กับ7ไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันชนกัน3สูตรในครบล่างนะคะเพื่อนๆในเมื่อมันครบมา มี2ตัว71เราก็ติด71ไปด้วยนะคะแม้ว่าแต้มจะไม่เข้า เพราะว่าแต้มก็อาจจะหลุดก็ได้นะคะเพื่อนๆ ฉะนั้นเราก็มาสรุปกันนะคะสำหรับตัวล่างของพิกุลนะคะพิกุลสรุปไว้ที่ แต้ม4นะคะก็คือ59 68แต้ม5นะคะแต้ม5 50 78แต้ม6นะคะ51 79แล้วก็แต้ม1ไม่มีนะครับแต้ม1กับ9ไม่มีเพราะฉะนั้นเหลือที่เป็นตัวเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือ71นะคะเพื่อนๆเอาละเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ทั้งหมดสำหรับล่างนะคะ พิกุลนะคะก็ให้แนวทางไว้แค่นี้นะคะสำหรับแต้มล่างเพื่อนๆที่ชอบ ก็ดูเป็นแนวทางนะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสนะคะเอาล่ะทีนี้เรามาดูสรุป3ตัวบนกันต่อนะคะ เริ่มจากหลักร้อยนะคะเพื่อนๆหลักร้อยนะคะ หลักร้อยชนที่2นะคะหลักร้อย ชนที่2นะคะแล้วก็ชน2สูตรนะคะที่578นะคะ หลัก10นะคะเพื่อนๆหลัก10หลัก10นะคะ ชนกันที่9นะคะ ชนกัน2สูตรที่02หลักหน่วยนะคะเพื่อนๆหลักหน่วยบนนะคะ ส่วนหลักหน่วยนะคะหน่วยชนกันที่1 3 5นะคะชนกัน2สูตรนะคะเพื่อนๆเอาละทีนี้เรามาดู แต้ม3ตัวบนกันนะคะแต้มนะคะ แต้ม1478คราวนี้เรามาดูครบ2ตัวบนนะคะ ครบ2ตัวบนชนกันแค่2สูตรนะคะ ครบ2ตัวบน เท่ากับ30827 เอาละทีนี้ เราก็ครบแล้วนะคะที่พิกุลลงไว้ ทีนี้เรามาดู สิ่งที่พิกุลจะแถมให้ก็คือ เด่นบนนะคะเพื่อนๆเด่นบนนะคะเพื่อนๆเด่นบน เด่นบนสูตรเดียว ตัวเดียวนะคะแต่ว่าพิกุลไม่ได้ลงให้นะคะพิกุลจะดูก่อนว่างวดนี้มันจะเข้าไหมถ้าเข้าแล้วพิกุลจะลงสูตรให้งวดหน้านะคะเพื่อนๆ ทีนี้เรามาดูสูตร ชน ครบมาดูเด่นบนนะคะสูตรแรกได้8นะคะเพื่อนๆ สูตรที่2ก็8สูตรที่3ก็8 8นี่มี3สูตรนะคะ ส่วนสูตรต่อมานะคะได้5นะคะเพื่อนๆ5 5นะคะ เด่นบนสูตรต่อมานะคะ3นะคะเพื่อนๆเด่นบนนะคะ3แล้วก็ เด่นบน อันสุดท้ายที่ตัวเดียวนะคะได้2นะคะเพื่อนๆ อันนี้พิกุลไม่ได้ลงให้นะคะแต่ว่าเอามาให้ดูก่อนแต่ถ้าเกิดมันเข้าแล้วเดี๋ยวงวดหน้าจะลงให้ดูนะคะเอาแล้วทีนี้เรามาดูกันต่อ เด่นก่อนเอาเด่นก่อนนะคะ8 5 3 2อันนี้ตัวเด่นนะคะ ทีนี้ครบ2ตัวบน ครบ2ตัวบนก็จะมี0นะคะ0 2มีแค่0กับ2นะคะ2 3ด้วยนะคะ3ด้วย ทีนี้ เราก็จะมาดูกันนะคะเราจะมาจับคู่ เรามาจับคู่กันนะคะ จับคู่10หน่วยก่อนนะคะจับคู่10หน่วย ก็จะได้0นะคะ1มันมี1มันไม่มีเป็นเด่นนะคะแต่ว่าพิกุลก็จะจับไว้ให้นะคะเพราะว่าตัวมันน้อย0 1 0 3 0 5 2 1 2 3 2 5 9 1 9 3 9 5เอาล่ะทีนี้เราจะได้10หน่วยบนทั้งหมด9คู่นะคะเพื่อนๆทีนี้ใน9คู่นี้ ในหลักร้อยของเรานะคะหลักร้อยของเราเนี่ย มันจะเด่นอยู่ที่ ตัวเด่นนะคะมี8นะคะมี5แล้วก็มี2นะคะ มี2 5 8นะคะเป็นตัวเด่นของหลักร้อยนะคะหลักร้อย 2 5 แล้วก็8นะคะเพื่อนๆเอาละทีนี้เมื่อเราได้หลักร้อยแล้วเราก็จะมาจับคู่3ตัวบนกันนะคะ จับคู่3ตัวบนกันนะคะเพื่อนๆก็ มันก็จะได้ เยอะชุดนิดนึงนะคะ ถ้าจับคู่แล้วเราจะได้27ชุดนะคะเพื่อนๆ27ชุด ทีนี้เรามาตัดแต้มกันนะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันนะคะว่ามีอันไหนที่เข้าแต้มบ้างนะคะเพื่อนๆทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะเพื่อนๆไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะ พี่กุลให้ดูไม่ต้องซีเรียสนะคะเพื่อนๆ เป็นแนวทางนะคะเอาล่ะทีนี้เรามาดูแต้มกันนะคะแต้ม1ก่อน แต้ม1มี แต้ม1ก็จะมี821 803มีแค่2อันนะคะแต้ม1แต้ม4แต้ม4ก็จะมี293 805แต้ม4ก็มี2ชุดนะคะ เอาละแต้ม7แต้ม7จะมี205 223 593แต้ม7มี3ชุดนะคะแต้ม8แต้ม8แต้ม8ก็จะมี แต้ม8ก็จะมี891 521 503ทั้งหมดก็จะมีนะคะสรุปมาเรามาสรุปกันนะคะแต้ม1นะคะแต้ม1แต้ม1ก็จะมี803 821แต้ม4นะคะ มี293 805แต้ม7นะคะแต้ม7แต้ม7ก็จะมี205 223 593แต้ม8นะคะเพื่อนๆแต้ม8ก็จะมี503 521 891ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7ทั้งหมด10ชุดนะคะเพื่อนๆแต่ว่าพี่กุลชอบส่วนตัวนะคะเพื่อนๆอันนี้ พี่กุลชอบส่วนตัวนะคะถ้าเพื่อนๆชอบชุดไหนก็ เอาตามสบายเลยนะคะเอาที่ชอบนะคะเพื่อนๆแต่จะเข้าไม่เข้าไม่รู้นะคะเอาชอบไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ พี่กุลชอบนะคะที่พี่กุลชอบ ก็คือ593 593 นะคะ 223 แล้วก็ 293 ที่พิกุลชอบเพราะว่า 1 เหตุผลคือ 1 นะคะ ครบ 2 ตัวบนทั้ง 3 สูตรนะคะ มันชนกันที่ 3 มันชนกันที่ 3 ตัวเดียวนะคะ ครบ 2 ตัวบนนะคะ เพราะฉะนั้นพิกุลเชื่อว่า 3 น่าจะมา ถ้า 3 น่าจะมาความเป็นไปได้ มันก็จะมีอยู่ 3 ชุด แต่ถ้าเพื่อนๆชอบชุดอื่นนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ พิกุลให้ดูเป็นแค่แนวทางนะคะ จบคลิปนี้นะคะ แล้วก็จบงวดนี้นะคะเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะร่ำรวยถูกหวยทุกคนเลยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ